สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้ พบพ้อกับแม่ต้อยอีกเช่นเคย สวนตามรอยพ่อของคุณพ่อณรงค์เกษตรพอเพียงเพิ่น มื้อนี้สิมาเบิ่งวิธีปลูกต้นเงาะของคุณพ่อณรงค์ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาปลูกเงาะ ดินของเราบ่ค่อยจะดี เบิ่งดินโลดพี่น้อง
เป็นดินหยังพ่อ
เป็นดินเหนียว
ดินเหนียว
เฮาจึงได้ขุดหลุมลง
ค่ะ
แล้วก็เอาปุ๋ยคอกที่เฮาผ่านการหมักมา 6 เดือน ซึ่งปุ๋ยตัวนี้เพิ่นจะเย็นแล้ว
ค่ะ
สังเกตเบิ่งนี่ครับ ถ้ามีพวกตัวด้วงตัวหนอนพวกหมู่นี้ หรือว่าไส้เดือนมาอยู่ แต่ว่าปุ๋ยตัวนี้เย็นแล้ว ใส่รองก้นหลุมได้นะครับ
หลุมนี่ลึกจักเมตรพ่อ
เฮาบ่ได้ขุดลึกครับ ขุดพอประมาณ 10 กว่าเซนเอง
ค่ะ
แล้วก็เอาปุ๋ยหมักที่เฮาหมักไว้ 6 เดือนมา อยู่นี่ประมาณ 3 คุถัง
ค่ะ
ก่อนนั้นเฮาก็จีถุง เอาทั้งก้นเพิ่นออกก่อนนะครับ ก่อนเฮาจะเอาลงหลุม เฮาต้องกรีดไอ้ถุงพลาสติกก่อนนะครับ พี่น้อง กรีดออกจั่งซี้แล้ว จั่งเอาลงตั้งนะครับ ถ้าเฮาเอาถุงพลาสติกออกก่อน ดินเพิ่นจะ เบ้าเพิ่นจะแตก เฮามาเอาดินตัวนี้กลบก่อน จั่งมาค่อยดึง
อ๋อ ค่ะ
จั่งค่อยมาดึงออกครับ มันจะเฮ็ดให้ดินอยู่เบ้าเพิ่นนี่บ่ได้แตกนะครับ
ค่ะ
หลังจากเฮาปลูกนี่เสร็จเรียบร้อย ก็จั่งมาใส่หลัก เพื่อจะประคองบ่ให้ต้นเขาล้มนะครับ
หลักเฮานี่เฮาจำเป็นต้องยาวบ่พ่อ
บ่ยาวก็ได้ เพราะเอาประคองเพิ่นไว้ เพราะเพิ่นบ่โอนเอ็น เพราะว่าประมาณเดือนหนึ่งถ้าเพิ่นติดแล้ว เพิ่นก็ยืนโตอยู่โตของเพิ่นได้ เฮาก็รัดไปพอเบาๆนะครับ บ่ต้องไปรัดแฮง
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้
ถ้าดินเฮาดีจั่งซี้แล้วนี่ โดนปานใดเฮาก็จั่งสิได้ใส่ปุ๋ย
ถ้าเฮามีปุ๋ยหมักฮองจั่งซี้ ถ้าเพิ่นติดแล้ว เพิ่นแตกยอดแตกหยัง ถ้าเฮาอยากใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เฮาก็สามารถใส่ได้
ค่ะ
แต่ว่านี่ถือว่าเฮามีปุ๋ยหมักฮอง
สิบ่เค็มบ่
มันก็อยู่ได้โดน ถ้าเป็นปุ๋ยหมักแบบนี้ มันก็บ่เค็ม เพราะว่าเพิ่นเป็นหมักผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้ว เจือจางมาแน่แล้ว
เอาพ่อเป็นหยังคือเลือกปลูกเงาะ
เงาะนี่คือเฮาได้ทดลองปลูกมาแล้ว ชุดหนึ่ง ก็บ่ได้ทดลองหลาย ก็ทดลองอยู่ประมาณสามต้น ว่ามันปลูกได้โอเค
ค่ะ
มันได้กินผลผลิตอยู่สำหรับอยู่บ้านเฮา ทางภาคอีสานเฮาเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเป็นพืชยืนต้น ระยะกินของเขาจะยาว 30 20 30 ปี
ค่ะ
เฮาก็เลยมาเลือกเอาเงาะ เพราะว่าหนึ่ง เฮาบ่ต้องไปปลูกดู๋ แล้วก็เงาะนี่ก็รักษาง่าย พอเฮาปลูกเสร็จ สูตรของเฮาตามปลูกมาที่ว่ามันรอดมาได้ เฮาปลูกเสร็จ เฮาจะเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งทางนี้
จำเป็นบ่พ่อ เฮาเลยต้องเลือกต้นเงาะแบบใด
ก็ต้นเงาะนี่ก็
ว่ามันสิสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
เฮาซื้อพันธุ์มาจากทางภาคใต้ เฮาก็บ่
ค่ะ
นั่นเนาะ มันเป็นเงาะพันธุ์ของเขาเจ้า เขาเจ้าจะติดตามาเรียบร้อยนะ
ค่ะ
เป็นเงาะติดตา บ่แม่นเงาะเพาะเมล็ด
โอ้ ค่ะ
นี่สูตรของเฮาก็คือจะทำแบบนี้นะครับพี่น้อง
ไอ้พ่อ หญ้าพ่อต้องเป็นหยังคือแห้ง
หญ้าที่มันแห้งนี่ คือเฮาตัดหญ้าไว้หม่อง ตัดหญ้าอยู่ไสก็ซ่าง เฮาจะกวาด
โอ้
เอาคาดกวาดกวาด แล้วก็เอามากองกันไว้ก่อนนะครับ กองไว้ให้มันแห้งหรือให้มันเป็นปุ๋ย
ค่ะ
นะครับ เฮาจะเฮ็ดแบบนี้ คลุม เขาเอิ้นว่ารดให้ชุ่ม คลุมให้หนา ถ้าเฮาคลุมหนา เฮาเอาน้ำรด
การละ รดให้ชุ่ม คลุมให้หนา
แม่น
อันนี้เป็นสโลแกนของพ่อเอง
แม่น ก็คือต้นไม้ทุกชนิดแหละ
จ้ะ
ถ้าเฮาปลูกแล้วเฮาจะคลุมด้วยหญ้าหรือคลุมด้วยฟาง แล้วแต่สิ่งที่เฮามี
เอาพ่อ แล้วมันหญ้าเฮาตัดมาเลยแล้วเฮาเอานี่เลยได้บ่ เอามาใส่เลยได้บ่
ใส่เลยก็ได้
ค่ะ
แต่ว่านี่เฮา
มันสิบ่เกิดแก๊สบ่
หญ้าก็จะบ่ค่อย
หญ้าสดไหม
หญ้าสดก็จะบ่ค่อยเกิดคือพวก
จ้ะ
ขี้ไอ้พวกมูลสัตว์ นี่หลังจากเฮาคุมเสร็จ ที่ว่านี่ ตอนนี้น้ำเฮาบ่ทันได้ ต่อใส่เนาะปกติเฮาจะต่อเป็นสปริงเกอร์ใส่
จ้ะ จ้ะ
เฮาก็จะ
โอ้นั่น
รดให้ชุ่มเลยครับถ้าบัวขนาดนี้
ท่อ
ปลูกเสร็จนี่รดอย่างน้อยๆ มื้อแรกต้องประมาณจัก5บัว
โอ้ห้าบัว
5 บัวนี่ก็อยู่ประมาณ50ลิตรแหละครับ นี่แหละก็จะประมาณนี้ สำหรับมื้อนี้เราก็จะปลูกด้วยกันอยู่ประมาณ4ต้น
คือเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมดีแท้
ตรงนี้ปกติเราก็จะปลูก พืชผักสวนครัวทั่วไป ก็ปลูกพริกปลูกมะเขือไว้ถ้ากินก็บ่หลาย
รดน้ำต้นเงาะได้ฮอดพริกได้ฮอดมะเขือ
ทีนี้บัดนี้ถ้าพอเรา
จ้ะ
วัดหลุมมันมาตกกลาง
จ้ะ
คันเราสิเอา พวก พริกพวกมะเขือออก มันก็สิแปลนเติดคือเก่า
จ้ะ
ที่เราก็จ่งไว้พอเรามารดน้ำตัวนี้ปุ๊บ
จ้ะ
มันก็จะได้พริกมะเขือ
โอ
ต้นว่านี้
้
ตัวนี้3ปีถึง4ปี
ค่ะ
นี่เราปลูกแล้วเราก็กินพวกหมู่นี้ไปก่อน
โอ้จ้ะ
ก็จะบ่ได้เสียพื้นที่เปล่าหรือว่าเวลาเราให้ปุ๋ย จากต้นเงาะอีก1เดือน
จ้ะ
ถ้าเขาติดแล้วถ้าเรามาให้ปุ๋ยเราจะให้อยู่ประมาณพี่ ให้ประมาณพี่ก็โตที่สิได้กินด้วยก็คือพริกกับมะเขือนี่แหละครับ
โอ้
ก็จะประมาณนี้
จ้ะ
ก็เอา
จ้ะ
มาให้พี่น้องเราได้เบิ่งว่า ปลูกแบบใด ปลูกแล้วเราได้กินเลย เราก็มาปลูกแบบจั่งซี้แหละครับ
อันนี้ก็คือว่าปลูกแล้วได้กินเลย
ปลูกแล้วได้กินเลยนี่เก็บไปตำแจ่วกินได้มื้อแลง
โอ้ค่ะ
ปลูกเงาะแต่ว่าได้กินพริก
จ้ะได้กินมะเขือ
ช่วงที่เรารอเงาะ3 ปีเราก็กินพวกหมู่นี้หรือว่าพวกหมู่นี้สิวายไป
จ้ะ โอ้
ถ้าเราอยากกินไว้ก็เราก็เอามาปลูกเสริมใหม่
ค่ะ
สิเป็นพริกเป็นมะละกอเราก็ปลูกรอบๆเพราะว่า ต่อไปเราจะต่อสปริงเกอร์ใส่น้ำสปริงเกอร์เขาก็จะออกมาประมาณหนึ่งว่า
อ๋อค่ะ
เราก็สามารถปลูกอ้อมแอ้มได้
โอ้จ้ะจ้ะ
นี่แหละครับก็จะประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
เอามาให้พี่น้องเราเบิ่ง
ปลูกเงาะนี่คือว่าปลูกเงาะได้กินเลย
แม่นครับ
โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อณรงค์ที่มาให้ความรู้ดีๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิป จนจบเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ